เดี๋ยว เก็บเสียงกรี๊ดไว้ก่อนเก็บเสียงกรี๊ดไว้ก่อนนะเพราะว่าเพลงต่อไปที่จะร้องเนี่ยอยากให้เอาเสียงกรี๊ดเนี่ยมาร้องเพลงด้วยกันดีกว่าใครร้องเพลงต้นไม้ของพ่อได้บ้างยกมือขึ้น ครับ ร้องได้เป็นหย่อมๆ <laughs> นะข้างหลังร้องได้ไหมครับ ได้ไหมได้ไหม ได้เถอะ นะครับผมเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยอยากให้ทุกคนร่วมกันร้องนะครับผมแล้วก็ส่งใจไปนะฮะถึงพ่อหลวงของเรานะครับผมนะครับก็ พร้อมไหมครับ ผ่านมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา
ยืนคนเดียวไม่เอา ไม่จะลองไปถาม
เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเรา ทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อปลิดอกไฟ ออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา ช่วยกันหน่อยนะ ผ่านมาแล้ว50 ปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิ่ง แต่ใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวันต่อไป จนวันนี้ ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่ ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย แผ่นดินยังกว้างไกล แต่เหมือนว่าหัวใจพ่อกว้างกว่า ลูกที่เกิดพรุ่งนี้ยังอยู่ และยังอยู่เพื่อคอยรักษา จะรู้ใจเข้ามา จะมีเพียงสัญญาจากหัวใจ ช่วยกันหน่อยครับอ้าวแล้ว จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูกต้องสวยต้อง ดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตามจากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงาม เยี่ยมนะครับผม เดี๋ยวรอบสุดท้ายเนี่ยช่วยกันร้องดังๆเลยนะครับผมอยากได้ยินเสียงทุกคนเลยนะฮะ หนึ่งสองสาม ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตามจากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป จากหัวใจ เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อ ยังงดงาม ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับนะฮะ อ้าวขอเสียงคนรักในหลวงหน่อยนะทุกคนพูดความว่าชัยโยเอาอันนี้ดีกว่าทุกคนพูดคำว่าทรงพระเจริญพร้อมกันได้ไหมครับอ้าวหนึ่งสองสามทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ
หนึ่งสองสาม
ทรงพระเจริญ
อ้าวหนึ่งสองสาม
ทรงพระเจริญ
ขอบคุณครับเยี่ยมมากเลยครับนะตอนนี้ วันนี้เนี่ย ใครอะไรนะ